ของความสนุกสนานของรายการ 07 กันแล้วนะครับ
ครับช่วงนี้นะครับแหมผมทราบมาอีกแล้วครับว่ามีสาวสวยอีกแล้ว สาวสวยมาร่วมงานมาร่วมในวันนี้อีกแล้วผมเนี่ยโอ้โห
แล้วไง คุณอะไรมันเป็นยังไง
ผมเป็นไซส์ไปทุกทีเลยครับ
นี่คุณไม่ต้องมาทำกระดีกระดาหรอกเขาไม่มาคนเดียว
มากับใคร
เขามีบอดี้การ์ดมาด้วยกันแล้วกันน่ะ
ประมาณว่าสมัยนี้ต้องมากับคุณแม่ไม่เป็นไรผมเข้าทางแม่ได้
ฮะ ไม่ใช่ ผู้ชายครับ
ผู้ชายคุณพ่อละสิไม่เป็นไรผมก็เข้าทางคุณพ่อได้
มองโลกในแง่ดีไม่ใช่ชายหนุ่มครับ
ชายหนุ่มพี่ชายผมตีซีได้เลย
โอ้ย คนละนามสกุล
คนละนามสกุลเป็นเพื่อนของ
เอาไม่ต้องไปรู้แล้วเป็นอะไรก็ช่างเจอพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับคุณนุสบาวานิชังกูลและคุณสารัตน์ตังกปีชา
น้องอีกทีมัน โอ้โห
สวัสดีครับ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 เชิญนั่งเชิญนั่งครับ
เชิญเลยครับนั่ง นึกว่าใครแหม
เห็นไหมไปเกริ่นซะอย่างเงี้ยคุณเดินตัวเกรงเลยจะไปดีได้ไหมเนี่ยมันยังไงกันไว้ใจได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไว้ใจได้ครับพิธีกรนะฮะ
ไว้ใจได้ รายการของเราพิธีกรเป็นเกย์ทั้งนั้นเลยนะฮะ
<laughs> กำลังสงสัยอยู่
เอ๊ะ ยังไงกันฮะ
คู่พระคู่นางนะครับคู่ใหม่ล่าสุดนะครับ
คุณนาง กำลังดังอยู่เลยนะครับตอนนี้
จากละครเรื่อง พิสูจน์รัก
รักจากสวรรค์นะครับไม่ทราบว่า
จากสวรรค์นะฮะก็ติดตามกันมาก็คงจะรู้ว่าเป็นยังไงเป็นเรื่องแรกที่ได้เจอร่วมงานกันหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยร่วมงานอะไรกันไหมฮะ
ไม่เคยฮะเคยเจอกันตามที่ต่างๆแต่ว่าไม่เคยได้ร่วมงาน
ตามที่ต่างๆนะฮะ
กินข้าวเจอนั่งกินร้านเดียวกันอะไร
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
แต่ว่ายังไม่เคยเล่นละครด้วยกันอะไร
อ๋อ
อ่าฮะ
คุณก้องเคยดูละครที่คุณนุชเคยเล่นไว้ไหมมีไหมครับ
เคยครับเคยที่เล่นกับโจนะฮะ
ชอบไหมครับแต่ก่อน
ดีฮะเล่นดีครับ
นะครับ
อะไร
ใช่
คุณโจหรือคุณนุชฮะ
ตอนนั้นมาบอกผมว่าเล่นแข็ง
ฮะ
<laughs>
พูดเล่น
<laughs>
แล้วคุณนุชนะครับเคยได้ยินผลงานอะไรของคุณก้องมาบ้างครับ
อ๋อเคยก็สมัยเด็กๆก็เป็นแฟนเพลง
โอ้โหต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ
สมัยเด็กๆขนาดนั้นแล้วพวกพี่ล่ะ
เอ๊ะ นี่มันจะเท่หรือว่าผมจะออกแก่เนี่ย
พวกพี่สมัยไหน พวกพี่สมัยไหน
ไม่ใช่
คุณเด็กตอนเขาออกเทปเหรอ
ไม่สมัยนูโวชุดแรกแล้วนุช
อ่า
ฮะมันไม่นานเท่าไหร่หรอก
ยังแบบอยู่มัธยม
ไม่ได้เท่าไหร่
<laughs> อยู่มสี่มห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้เข้าวงการยังเล่าให้พี่โจพี่ก้องเขาฟังเลยแบบว่าสมัยเด็กๆยังจำได้แบบวิ่งขอลายเซ็นกับเพื่อนๆอะไรอย่าง
อ๋อครับ
อ๋อ
เงี้ยนูโวชุด
ตอนนี้ยัง
แล้ว
แรก
กรี๊ดอยู่ไหมฮะยังกรี๊ดอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้อะค่ะตอนนี้ก็ยังกรี๊ด <laughs> ก็แบบบางทีพักกองก็ยังแอบขอลายเซ็นได้อะนะ
เสียไป10 บาท
โอ้
อ๋อนี่
<laughs> ถ้าไม่
โห
แสดงละครนี่
เกรงใจ
อ๋อยัง
โกหกเห็นเห็นฮะไม่เคยขอเลย
มีไหมแบบว่า
ไม่เคยใช่ไหมฮะ
โกหกเห็นเห็นฮะ
ไปเจอกันในกองถ่ายอะไรเงี้ยแล้วเขากรี๊ดกราดกระดีกระดาแบบอุ้ยพี่ก้อง
ไม่มีฮะก็
ปลื้ม
ใครกรี๊ด
พี่เพิ่งมา
คุณอะ ไม่มีเหรอ
นะครับ
แหมเกินไป
ผมถ้าผมมาช้าพี่เพิ่งมา
อ๋อเหรอฮะ
ไม่มีฮะกรีดเกิน
พี่เพิ่งมา
โกหกเห็นเห็น
ที่เพิ่งมาเป็นไดอะล็อกที่ค่อนข้างแรงนะฮะสำหรับ
สำหรับวงการนี้
พวกกันนี้
พี่เพิ่งมา
ผมมาช้าหน่อยพี่เพิ่งมา
อ๋อแล้วน่าจะไม่มีอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น
นี่เขาแต่งหน้าเขาไป
ก็ทุกวันนี้ไม่มีใครยอมเล่นกับเธอแล้วนะกลัวคำนี้
อุ้ย
อุ้ยผมไม่หล่นเลยนะ
อ๋อไม่มีอะไรฮะไวเลสหลุดฮะ
ครับทั้งสองท่านนี่เป็นศิลปินที่มากไปด้วยความสามารถใช่ไหมครับเป็นทั้งดาราเป็นทั้งพิธีกรนะครับ
เป็นนักร้องด้วยคนหนึ่ง
เป็นนักร้องด้วยนะครับสำหรับคุณก้องเป็นนักร้องด้วย
ในความรู้สึกส่วนตัวไอ้3-4 อย่างที่ทำอยู่เนี่ยนะฮะอันไหนมันยากกว่ากันครับอันไหนยากที่สุด
ยากที่สุดน่าจะเป็นละคร
ละครที่แสดงเนี่ยนะ
ละคร
เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกับนิสัย สันดานตัวเองสักเท่าไหร่นัก
คือเขาจะบอกว่าเขาจริงใจเขาไม่ชอบเล่นละครไม่ชอบ
เขาจริงใจ เขาไม่ชอบหลอก
คือ
อย่างนั้น
ใคร
ไม่ถึงกับไม่ชอบนะคือถ้าให้เลือกสมมุติให้เลือกทำ3อย่างเนี่ยผมคงเลือกเล่นดนตรีก่อน
ไม่อย่างนั้นหรือเปล่า ครับ
อ๋อเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารักที่สุดใช่ไหมครับมาถึงคุณรุตบ้างนะครับก็
แล้วก็ ครับ
ค่ะ
ทำมาหลายอย่างละครนะครับเป็นละครเป็นพิธีกรและตอนนี้ ทราบมาว่าทำมากกว่าพิธีกรอีกคือไปอยู่ในส่วนของเบื้องหลังใช่ไหมครับ
อ๋อก็นึกสนุกขึ้นมา
นึกสนุกขึ้นมา
ค่ะ ก็ทำ เป็นพิธีกรด้วยแล้วก็อยู่เบื้องหลังด้วยมันก็เหมือนกับว่าเราได้รู้ทุกขั้นตอนดีอยากเรียนรู้มากกว่าค่ะ
ทำอะไรครับกับเบื้องหลังครับ
คืออย่างมีอยู่รายการหนึ่งใช่ไหมคะคือเป็นสารคดีต่างประเทศก็ชื่อบันปลายฟ้า
บันทึกปลายฟ้า
ซึ่งนุชเป็นคนเอาจากบุคลิกของตัวเองอะไรเงี้ยเป็นคนที่ชอบเดินทางแล้วก็ชอบดูในสิ่งที่อย่างบ้านเราไม่ค่อยมีพอไปต่างประเทศแล้วเห็นนู่นเห็นนี่ก็เลยเกิดความรู้สึกว่า อยากจะ จดจำแล้วก็บันทึกเอาไว้อันนี้คือ concept คือเริ่มมาจากตัวเราว่าเราเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้แล้วก็เลยคิดว่าลองมาผสมผสานหลายๆอย่างแล้วก็มาคุยกับพี่ทีมงานดูอะไรเงี้ยนะคะว่า
ก็เลยเกิดเป็น
ใช่ก็ช่วยเขาทำงานข้างหลังทั้งข้อมูลทั้งแปลทั้ง อะไรบทอะไรต่างๆด้วยก็สนุกดีอ่ะ
ดีฮะ
ดีไหมครับ
ก็คงมีความสุขดีการละครล่ะครับยังคงเล่นต่อไปเรื่อยๆ
ก็ยังคงเล่นต่อไปแต่ว่าอาจจะน้อยลง
มาคุยกับคุณก้องบ้างดีกว่า
คุณก้องบ้างวงนูโวหายไปไหนฮะ
วงนูโวอยู่ครบทุกคนครับ
ครับแล้วแตกเป็นยังไงฮะ
ยังไม่ไปไหน ก็ไม่ถึงกับแตกนะฮะก็คือต่างคนต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ที่ถึงถนัด
ก็อยู่ในวงการเพลงทุกคน
แล้วก็ ไม่ฮะมีปีเตอร์กับสุปีเตอร์นี่เขาไปช่วยคุณแม่ ทำเรื่องเกี่ยวกับจิวเวลรี่เพราะคุณแม่ก็เพิ่งเสียไป
อ๋อต้องดูแลกิจการของครอบครัว
ก็เลยต้องไปฮะ ครับส่วนสุก็ประเภทเดียวกันแต่ว่าเป็นโรงกลึง สุก็มีโรงกลึงอยู่ที่บ้าน
โอ้ไม่
ที่บ้านเลยนะครับ
ครบวงจร
ครบวงจร
ครบวงจรฮะก็กลึงเบสเล่นเอง
เราก็ที่เห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่อยๆก็จะมีคุณก้องคุณโจแล้วก็คุณจร
ก็ มี ฮะ จอ ครับ
ที่เห็นหน้ากันบ่อยที่สุด
ส่วนใหม่ก็ช่วยอยู่ทางด้านนี้โคเรื่องห้องอัดเสียง
แล้วมีมารวมกันออกเทปอีกไหมฮะ
เรื่องเคมี ก็คุยกันอยู่เหมือนกันกะว่ามันต้องดูทุกคนว่างชนกันด้วยฮะหมายถึงว่าปีเตอร์ตอนนี้เขาก็เป็นแบบว่า busy เป็นนักดูจิวเวลรี่นักดูเพชรไปแล้ว ก็ต้องดูว่าถ้าเขาว่างๆสบายๆกับทุกคนนะ timing ดีหมดก็อาจจะมาทำกันสักครั้งนึง
เราก็รอวันนั้นกันอยู่นะครับ
ก็รอกันต่อไปแล้วกันนะครับก็เป็นสิ่งที่เราได้รับรู้เรื่องราวปัจจุบันของคู่พระคู่นางนะครับ
คู่หูคู่ฮาได้ไหม
ไม่สบาย แต่ประมาณนั้นนะก็ขอบคุณนะครับที่เอาเรื่องราวน่ารักน่ารักสนุกสนุกถ้าอยากเจอคู่นี้อีกนะฮะในสภาพที่มีหลากหลายรสชาติก็ดูละครของเขาและเธอกันไปกันแล้วกันนะครับแล้วก็
โอ้โห ก็ ครับ
บรรยากาศท้ายๆเราคงจะให้ฟังเพลง
วันนี้นะครับเรามีพิเศษนะครับเพื่อเป็นการย้อนอดีตรำลึกไปถึงความประทับใจของวงนูโวในอดีตวันนี้เรามีโชว์ชุดพิเศษนะครับจากคุณก้องคุณโจและก็คุณจรในเพลงมันก็ได้อยู่แล้ว
นูโว
ฟังเลยครับ
ขอบคุณคุณนุชคุณก้องครับ
ดูแลตัวเองไม่เคยสำเร็จ เคล็ดลับไม่มีใครบอกเรา ยังมีปัญหาไม่ธรรมดาสักอย่าง ไม่รู้หนทางคิดไม่ค่อยออก เรื่องโน้นเรื่องนี้จะทำที่ไรก็ทำไม่ไหว เดือดร้อนจะเป็นจะตายทุกที
สนับสนุนรายการโดย